นางเอกดังโดนเปย์หนักยกฝ่ายชายเป็นสามีดีเด่นการซัพพอร์ต เปิดหน้าสามีก็หลังคลอดลูกแล้วสำหรับแป้งอรจิราที่เปิดตัวสามีสุดที่รักไลโอเนลลี นักธุรกิจชาวสิงคโปร์หลังจากเปิดตัวเราก็จะเห็นโมเมนต์ครอบครัวน่ารักๆพร้อมหน้าลูกสาวอยู่เรื่อยๆล่าสุดสาวแป้งได้เปิดใจเล่าถึงชีวิตคู่ความเปย์ของสามี ที่เจ้าตัวยกให้เป็นสามีดีเด่นเรื่องการซัพพอร์ตผ่านรายการคนอวดผัว โดยสาวแป้งได้เผยธุรกิจของสามีบอกว่าก่อนหน้านี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับพลังงาน หลังจากนั้นเปลี่ยนมาเป็นอสังหาริมทรัพย์เปลี่ยนมาเป็นพลังงานก็คือสลับไปสลับมา เป็นธุรกิจที่ถ้าได้มันก็ได้ถ้าลงก็คือลงเพราะฉะนั้นถ้าช่วงไหนเศรษฐกิจดีเนี่ยก็จะเปย์เยอะหน่อย เปย์ในที่นี้คือถ้าเราอยากได้อะไรถ้าเป็นช่วงที่รายจ่ายไม่เยอะ เราก็จะแบบช่วงนี้แบบไม่มีกระเป๋าสีนี้อยากได้รุ่นนี้อยู่รู้ไหมมันก็คือการลงทุน ยกให้เป็นสามีดีเด่นเรื่องของการซัพพอร์ตนอกจากนี้ก็เปย์ให้ผู้ชายหมดบัญชีเหมือนกันโดยบอกว่าเราชอบนาฬิกาเรารู้สึกว่าอยากให้นาฬิกา แต่ราคาไม่ถูกคิดหนักเหมือนกันนะซื้อไปเงินในบัญชีแทบไม่เหลือเลยนะแต่ก็เอาเหอะไม่เป็นไร ยังไงเขาก็พ่อของลูกคือสิ่งที่เราอยากได้ถ้าเราอยากได้อะไร เราก็ควรให้ในสิ่งที่เราอยากได้เหมือนกัน ตังหมดบัญชีก็หาใหม่ได้อันนี้ก็ต้องยกให้นางเป็นสุดยิดสามีดีเด่นในเรื่องของการซัพพอร์ตอย่างเราชอบทำกับข้าว เรารู้ว่าพอกินได้แต่เขาบอกว่าอร่อยมากยิ่งกว่ามิชลินเพื่อนไอบอกว่าอร่อยมาก เพื่อนมาบ้านก็บอกเพื่อนว่าภรรยาไอทำอาหารอร่อยมากก็คือใหญ่ไว้ก่อน เวลาแต่งตัวก็บอกยูดูดีมากๆเลยไอชอบในความคิดก็คือนางตาบอดข้างหนึ่งหัวเราะ